คุณผู้ชมคะวันนี้มีเครือข่ายของกลุ่มคนข้ามเพศที่เรียกชื่อกลุ่มตัวเองว่าเครือข่ายเพื่อนกระเทยไทยเดินทางไปร้องเรียนต่อกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะหลังจากที่พยายามจะเดินทางไปที่สถานบริการแห่งหนึ่งย่าน อาร์ ซี เอ ปรากฏว่ามีคำประกาศที่ไม่ให้สาวประเภทสองเดินทางเข้าไปใช้บริการนะคะโดยเรื่องนี้ทางคณะกรรมการสิทธิสิทธิมนุษยชนเตรียมที่จะร้องขอให้ผู้ประกอบการเข้าไปชี้แจงว่าข้อเท็จจริงคืออะไรคุณวิภาปิ่นแก้ววันนี้ลองไปสำรวจที่สถานบันเทิงแห่งนี้ค่ะ
สรีนาไทย นางแบบคนข้ามเพศ เป็นตัวแทนกลุ่มยื่นหนังสือเรียกร้องสิทธิ ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สรีนาไทยเล่าว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา ไปเที่ยวกับเพื่อนชาวต่างชาติที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่าน อาร์ ซี เอ กรุงเทพ แต่ถูกปฏิเสธห้ามเข้าร้าน เธอเชื่อว่าเธอถูกเลือกปฏิบัติ และยังมีสถานบันเทิงอีกหลายแห่งมีนโยบายลักษณะนี้
เสียใจมากค่ะ อับอายมาก แล้วก็ รู้สึกผิดหวัง รู้สึก รู้สึกเหมือน ถูกริดรอนสิทธิ์ รู้สึกเหมือนว่าเราถูกปฏิบัติอย่างมีอคติค่ะ ด้วยเหตุแห่งความแตกต่างทางเพศแบบเหมารวม เพราะว่า อย่างที่บอกว่าในอดีตอาจจะมีเหตุการณ์ที่เขาอ้างว่า เอ่อ มีคนประเภทแบบนี้ไปขโมยของหรือไปทำอะไรไม่ดี แต่อย่างที่บอกว่า อย่างที่ซาน่าบอกเขาไม่สามารถมาตัดสินเราได้ เขายังไม่รู้จักซาน่าด้วยซ้ำ เราไม่รู้ว่าเราเป็นยังไง แล้วเขาไม่มาตัด ไม่สามารถตัดสินเราว่าเพราะเราเป็นแบบนี้เราเข้าไม่ได้
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่า สถานบันเทิงไม่ควรมีนโยบายเลือกปฏิบัติ และควรทำความเข้าใจกับพนักงาน แต่จะเชิญผู้บริหารสถานบันเทิงที่ถูกร้องเรียนมาสอบถาม
พร้อมกับคณะทำงานหลายท่านนะครับ
ธุรกิจทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านใหญ่โตหรือว่าธุรกิจบันเทิงหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ไม่สามารถ กำหนดนโยบายให้เลือกปฏิบัติกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติทางเพศหรือทางสีผิวหรือทาง ทางอายุนั้นต้องเอาเหตุผลมานะคะว่ายังเด็กอยู่เข้าไม่ได้แต่ว่าอันนั้นเป็นเหตุผลทางด้านกายภาพและเหตุผลทางด้านศีลธรรมแต่ว่าเรื่องสีผิวเรื่องเพศ นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ เลือกปฏิบัติไม่ได้นะคะ
นักวิชาการด้านสตรีศึกษามองว่า การห้ามคนข้ามเพศเข้าสถานบันเทิง เป็นวิธีคิดแบบเหมารวม สะท้อนอคติ แม้จะมีการรับรองสิทธิทางกฎหมาย หรือการบัญญัติในรัฐธรรมนูญห้ามเลือกปฏิบัติ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนวิธีคิดการเลือกปฏิบัติต่อคนข้ามเพศได้
ความเสมอภาคเท่าเทียมหรือไม่เนี่ยอาจจะเป็นเป็นอาจจะเป็นเรื่องรองว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราเปิดพื้นที่ของสังคมเนี่ยให้กับคนที่มีความแตกต่างกันในลักษณะต่างๆได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณยังเปิดพื้นที่ให้ไม่ได้เนี่ยการรับรองโดยกฎหมายนะคะมันก็ไม่เปลี่ยนใจคนนะ
ทีมข่าวติดตามไปยังสถานบันเทิงแห่งนี้ เพื่อสอบถามถึงนโยบาย ห้ามคนข้ามเพศเข้าใช้บริการ ไม่พบพนักงานร้านที่สามารถให้ข้อมูลได้ เมื่อสำรวจด้านหน้าร้าน ไม่พบป้ายแสดงข้อความ ห้ามสาวประเภทสองเข้าสถานบันเทิงนี้ เมื่อลองติดต่อเจ้าหน้าที่ของร้าน ผ่านทางโทรศัพท์ พบว่าไม่สามารถติดต่อได้ วิภาปิ่นแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน